รู้สึกก็เออดีใจค่ะ เพราะว่า กระบวนการยุติธรรมก็ยุติธรรมแบบ สมชื่อค่ะ ใช่ค่ะ
ยิ้มได้เต็มที่
ฉันก็ยิ้มเต็มที่มาตลอดอยู่แล้วนะคะ
กังวลไหมคะที่ทางแม่แตงโมอาจจะยื่นอุทธรณ์นะ
ใช่ ไม่ค่ะ ก็เราก็ทำหน้าที่ของเราไป ถ้าเกิดท่านยื่นเราก็สู้ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วในวันนี้ได้มีการพูดคุยอะไรกันบ้างไหมครับกับทางคุณแม่ครับ
อ๋อ ก็มีบอกว่าคิดถึงแล้วก็กอดกันค่ะ
คุณแม่ได้พูดอะไรด้วยไหมคะ
พูดค่ะ คุณคุณแม่เดินมาพูดจะจำไม่ได้คุณแม่พูดอะไรนะพี่ตุ๋ย
จำไม่ได้เหมือนกันมัวแต่ตื่นเต้นผลคำพิพากษา
<laughs> จำไม่ใช่ ค่ะ
คุยกันยาวไหมคะหรือว่าแบบ
อืมไม่ยาวค่ะ
อืม มีอะไรตอนนี้ที่แบบอยากบอกกับใครก็ได้หรือว่าอยากจะพูดอะไรบ้างคะเชิญค่ะ
อ๋อมีค่ะ ก็ เออตอนนี้ก็รอชมรอติดตามคอนเทนต์ของบ้านพระอาทิตย์อยู่นะคะ ว่าเขาจะไปในทิศทางไหนต่อ เพราะว่าวันนี้ที่ศาลยกฟ้องอะค่ะ ศาลท่านก็เออชี้แจงถึงเหตุผล ว่าอะไรคือสาเหตุทำไมถึงยกฟ้อง ละเอียดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่า ศาลยกฟ้อง เพราะว่าเป็นคดีประมาทไม่ใช่คดีฆาตกรรม คุณลุงอัดอย่าเข้าใจผิดนะคะ มาศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อน ที่จะพูดทำให้ประชาชนหลงเชื่อ ไปในทิศทางที่มันไม่ถูกต้องนะคะ ใช่ค่ะสามปีที่ผ่านมาน่าจะพูดพอแล้วนะคะคุณลุง ค่ะ เดินต่อไปไหนอะคะก็ที่ผ่านมาก็เห็นเดินเราได้อะไรไหมอะคะ พูดเก่งทำให้เก่งให้ได้อย่างพูดก็ดีค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรพวกเราไม่ได้เลยนี่คะอ่ะไม่มีแล้วค่ะ บอกมาสามปีแล้วค่ะ ก็นิดนึงค่ะไม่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 ใช่ point point หลัก ค่ะที่ point หลักๆเลยก็คือรอรอติดตามคอนเทนต์ว่าเขาจะไปทางไหนต่อบ้านพระอาทิตย์นะคะ
ค่ะ อืม
อันนี้คือมีปัญหากับซันมาประมาณสี่ห้าเดือนแล้วเนอะพี่ตุ๋ย บอกบอกตรงๆว่ารำคาญค่ะ
อืม
ใช่จะบอกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเลยมันก็โกหกอะเนาะคือมีคนออกมากล่าวหาเราพูดเท็จเกี่ยวกับเรา
ค่ะ
ไม่มีใครไม่มีใครชอบหรอกค่ะ
อืม
ใช่แต่ก็ อย่างว่าแหละเขาเป็นสื่อมวลชนมีทักษะด้านการพูดไม่แปลกแต่ทำให้ได้บ้างก็ดีอะค่ะ
หมายถึงว่าจะฟ้องกลับหรือว่าทำอะไรกับใครเพิ่มไหมคะ
ไม่แล้วค่ะ มาศาลจบได้ก็เนาะพี่ตุ๋ยเนาะเหนื่อย
ต้องต้องดูก่อนครับว่าจบไหมยุติไหมความเสียหายเกิดขึ้นต่อเนื่องไหมนะครับเพราะจริงๆแล้วสิทธิ์มันมีอยู่
เห็นทางคุณแม่บอกว่าจะขออุทธรณ์
ครับ
แล้วแต่เลยค่ะ ถ้าคุณแม่เห็นสมควรก็แล้วแต่ท่านค่ะ
ค่ะพอพอจะจำได้หรือยังคะว่าตอนนี้คุณแม่สื่อสารอะไรมาบ้างคะเมื่อกี้เผื่อนึกออก
อืมจำไม่ได้เลยก็แค่กอดกันแล้วบอกคิดถึงแค่นั้นแหละค่ะ ไม่ได้มีอะไร
ใครใครบอกคิดถึงนะคุณแม่
สั้นบอกค่ะ ไม่อยากไม่อยากจะยุ่งอะไรขนาดนั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ทำอะไรพวกเราไม่ได้อะเนาะเขาอยากจะพูดอะไรให้เขาพูดเลยพูดเก่งอะไรเก่งก็พูดต่อไปค่ะ อย่าอย่าทำอะไรเลยค่ะไม่ไม่เกิดประโยชน์
แล้วถ้าเขาไม่หยุดอะคะ
ก็พูดต่อไปค่ะเรื่องเรื่องของเขา
ก็อย่างที่บอกถ้าไม่หยุดความเสียหายเกิดก็เดี๋ยวมาพิจารณาดู
ส่วน
นะครับ
ส่วนทนาย
ต้องใช้คำนี้ครับที่ศาลท่านวินิจฉัยเนี่ยคือว่าไม่มีประจักษ์พยานที่รู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับแต่ท่านวินิจฉัยจากพยานแวดล้อมที่น่าเชื่อถือนะครับน่าจะเป็นกรณีนั้นครับ
แสดงว่าในการชั้นอุทธรณ์เนี่ยก็ไม่ได้หนักใจ
ก็ไม่ไม่ไม่ได้หนักใจเพราะว่าเป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการครับ
ตรงนี้ก็ถือถือว่าในส่วนของหลักฐานที่ว่าจะมีใหม่หรือไม่อย่างไรเนี่ย น่าจะ
เชื่อว่าไม่น่ามีใหม่ครับเพราะว่าท่านวินิจฉัยไว้ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับคำพิพากษาละเอียดมากท่านใช้เวลาอ่านเนี่ยสองชั่วโมงครึ่งนะครับ ละเอียดมากพูดง่ายๆว่าปิดทุกประเด็นที่เป็นข้อสงสัยต้องบอกแบบนี้เลยครับครับ
ก็ถือว่าเป็นวรรคทองเลยที่ในการที่ชี้ให้เห็นเลยว่าคุณไม่มีประจักษ์พยานในเหตุการณ์บนเรือ
เอ่อ มาจะพูดว่าคำนั้นว่าไม่มีคืออย่างนี้ฮะประจักษ์พยานคือคนทั้งไม่มีประจักษ์พยานบุคคลอื่นแต่เป็นคนบนเรือทั้งหกคนฉะนั้นท่านก็จะวินิจฉัยจากพยานแวดล้อมอื่นที่น่าเชื่อถือนะครับฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยจากกองพิสูจน์หลักฐานจากที่ตำรวจเขาเก็บทั้งหมดเนี่ยใช่ทั้งหมดเลยครับที่ท่านหยิบมาวินิจฉัย
อ่า แสดงว่าแนวทางการต่อสู้ในเรื่องของการที่เราไม่ได้ขับเรือแต่พี่เป็นเพียงผู้โดยสารนะไม่ได้เป็นเหตุประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
ถูกต้องครับอันนั้นอันนั้นคือส่วนหนึ่งครับแต่จริงๆแล้วท่านวินิจฉัยละเอียดมากๆเลยครับ
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งค่ะ
นะครับทั้งเรื่องของเหตุการณ์ในการพูดคุยกันผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ จี พี เอส รูปถ่ายการลบภาพอะไรต่างๆเนี่ยละเอียดมากครับละเอียดมาก ผมเชื่อว่าปิดในทุกประเด็นที่มีคนตั้งคำถามครับ
ค่ะโดยเฉพาะลูกอัจฉริยะนะคะที่ล่าสุดออกมาบอกว่าศาลยกฟ้องอยู่แล้วเอออยู่แล้วเพราะว่า น่าจะเป็น
เพราะว่าเราเท็จ
เออใช่เพราะว่าเหมือนกับสำนวนเนี้ยมันเท็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะลุงลุงลุงมาศาลก่อนเนาะที่บอกจะเอาอะไรมาเปิดที่ศาลเนี่ยไม่เคยเจอเลยลุงลองมาแล้วทีเนี้ยลุงก็มาดูรายละเอียดว่า สาเหตุเหตุผลที่ศาลยกฟ้องอ่ะเพราะอะไรอย่าเพิ่งนำเสนอทำให้ประชาชนหลงเชื่อไปในในทางที่ผิดค่ะ นะคะเอาเอาแก๊งกวนมาด้วยก็ได้ค่ะคุณหมอคุณหมอค่ะ นายเอกราชอะค่ะด้วยก็ดีค่ะนะคะฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่า จี พี เอส ที่ไปร่ำเรียนมาเนี่ยสำนักไหนกันแน่สรุปนะคะ
แต่เดี๋ยวถ้าคำพิพากษาออกมาอย่างละเอียดเนี่ยนะครับถ้าเปิดออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคำถามที่สังคมตั้งข้อสงสัยหรือแม้กระทั่ง มีการตั้งข้อสงสัยจากอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนนะครับ
โดยเฉพาะสื่อมวลชนด้วยค่ะคนนี้เลยค่ะ
จะตอบจะตอบข้อสงจะตอบข้อสงสัยได้ทั้งหมดนะครับท่านวินิจฉัยละเอียดจริงๆครับ
ค่ะ
นะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ